สงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับรองรับกระทรวงยุติธรรม เป็นจำนวนเงิน 200,000 เหรียญ US ดอลลาร์หรือประมาณ 6 ล้านบาทไทย
วันนี้ก็มีความพร้อมนะครับของทั้ง DSI และ UNODC นะครับที่ มีการลงนามร่วมกันนะครับ ใน การลงนามตรงนี้เนี่ยประโยชน์ที่ทางประเทศไทยนะครับต้องถือว่าประเทศไทยนะโดยผ่านทาง DSI นะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะ ทำงานนะฮะในการแก้ไขปัญหาเรื่องค้ามนุษย์นะครับได้อย่างครบวงจรนะฮะทั้งในแง่ของการป้องกันปราบปรามแล้วก็เรื่องของการดำเนินคดีนะครับกับผู้กระทำความผิด โดยทาง UNODC เนี่ยได้ส่งผู้แทนได้ส่งได้ ให้ทางเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์เนี่ยมาทำงานร่วมกันกับทาง DSI โดยศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับ6 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็โครงการเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 56 นะจนถึงปี 58 ในภูมิภาคนี้ก็ในทุกประเทศนะครับไม่ว่าจะประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับพม่าลาวกัมพูชาแล้วก็รวมไปถึงทาง มาเลเซียสิงคโปร์นะครับหรือในอาเซียนพูดง่ายๆนะครับคุณเจฟฟรีย์นี่ก็เดินทางค่อนข้างจะไม่ค่อยได้หยุดนะฮะจากไทยไปมาเลไปสิงคโปร์ไปพม่าเมื่อ2 วันนี้ได้มีโอกาสได้พบกันที่มาเลเซียไปในการสัมมนาก็ได้มีการพบพูดคุยกัน